สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกถนนลำลูกกานะครับ สำหรับถนนลำลูกกาก็จะ ชื่ออย่างเป็นทางการหรือว่า เรียกว่าทางหลวงหมายเลข 3312 นะครับ จะเริ่มต้นจาก ดอนเมืองเลยนะครับ สนามกีฬาธูปะเตมีย์ จะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะผ่านเทศบาลตำบลคูคต นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะไปได้หลายทางนะครับ มีถัดไปทาง รังสิตนครนายกก็ มีหลายช่วง นะฮะแล้วก็ถ้ามาทางกรุงเทพก็จะ มีทางไป แถว สายใหม่นะครับ อันนี้ใกล้ๆนะครับ เส้นนี้จะใกล้กับสายไหม แล้วก็ถนนนิมิตรใหม่มีนบุรีนะครับ ในตัวอำเภอลำลูกกาเนี่ย ซึ่ง ไปได้หลายทางอยู่เหมือนกัน ถ้าตรงไปก็จะเป็นจังหวัดนครนายก อำเภอบางน้ำเปรี้ยวก็ผ่านนะครับ ของฉะเชิงเทรานะครับ บางน้ำเปรี้ยว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เห็นว่า เป็น อำเภอที่มันติดกับกรุงเทพเลยนะครับ ตรงนี้มันขวางกรุงเทพ จากแต่ดอนสะพานใหม่ดอนเมืองสายใหม่ถึงมีนบุรีเลยนะครับ ตรงนี้ ก็เลย มาถ่ายทำให้ดูนะครับ สถานสภาพ ของ เศรษฐกิจนะฮะก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกรา อาคารพาณิชย์ แล้วก็ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม ที่พักอาศัยนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ ส่วนขวามือก็จะมีบ้างแต่น้อย จะฝั่งขวาซ้ายมือเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรจะเยอะกว่า นอกจากหมู่บ้านจัดสรรนี้ก็แล้วก็ยังจะมีพวกบริษัทห้างร้านแล้วก็โรงงาน เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับโรงงาน ก็เรียงรายเลยนะตั้งแต่สองฝากฝั่ง จนถึงตัวอำเภอก็จะมี โรงงานเป็นระยะระยะนะครับถนนเส้นนี้เนี่ย เป็นการเดินทางค่อนข้างสะดวกนะเพราะว่ามันมี เกาะกลางถนนในการวิ่งแต่ว่า เรื่องรถติดนี่ก็ ติดเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันมี สี่แยกหรือว่าแยกไฟเขียวไฟแดงเนี่ยอันนี้ตัวปัญหาคือทำให้รถติด ถนนสุขสายก็ต้องเจอนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ รถเลี้ยวกลับเนี่ย หรือรถยูเทิร์นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รถติดได้ นะครับ อันนี้นั่งอยู่ในเส้นทางของถนนลำลูกกาอยู่นะครับ อันนี้ก็จะ เข้าไปในเขตเทศบาล ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ดูไปเรื่อยๆก่อนนิดนึงเนี่ย เนี่ยคือตัว เขตตัวอำเภอเขานะครับตรงนี้ อย่างที่เคย เกริ่นไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ ถนนสายนี้เนี่ยมันจะมี ทางเชื่อมไป มีนบุรีก็ได้ ก็ไปถนนนิมิตรใหม่นะครับ ก็จะถึงจากลำลูกกาไปถึงมีนบุรีเลยนะครับตรงนี้เส้นนี้ ไม่ได้ไกลกันมากด้วยนะถ้ามาเส้นนี้ ก็ไม่ได้แปลกว่าทำไมเส้นถนนนิมิตรใหม่มันถึงมี โครงการหมู่บ้านจัดสรร เต็มไปหมดก็คือมันใกล้กับตรงนี้ด้วยนะครับ การคมนาคมก็ ค่อนข้างที่จะสะดวก แล้วก็ ก่อนที่จะ ถึงตัวเมือง ลำลูกกาหรือว่าอำเภอลำลูกกานี่ก็จะมี ถนนที่เชื่อมกันระหว่างถนนลำลูกกากับสายใหม่นะครับ ตรงนี้จะระยะทางนี่ใกล้กันมากเลยตรงนี้ ซึ่ง น่าจะประมาณไม่ถึง1 กิโลนี่แหละ คาดว่าน่าจะอยู่ในตรง1 กิโล ก็จะทะลุกันได้ สามารถทะลุกันได้เลยนะครับ ซึ่งในถนนนี้ สุขาภิบาล 5 หทัยราษฎร์ ก็จะเชื่อมโยงกัน ไปได้เพราะว่าถ้าหากว่ามัน ถึงตรง ทางเลี้ยวเข้าสายใหม่เนี่ยมันก็จะต่อกันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจ ค่อนข้างจะโตนะฮะแล้วก็มีรายได้ ดีนะครับตรงนี้ แรงงานหรือว่า คนงานต่างๆก็มาหางานทำแถวนี้ก็เยอะเหมือนกัน นะครับ สำหรับถนน ลำลูกกา ก็จะเชื่อมต่อไปจนถึงนครนายกนะครับ เนี่ยคลอง8นะครับตรงนี้ ถนนเส้นนี้ก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้ ที่ว่ามันเหมือน จะคู่ขนานกับรังสิตนครนายกเลยนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีถนนมีเชื่อมต่อมีอะไร เป็นระยะระยะนะครับ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับสำหรับ ตัวอำเภอลำลูกกา ที่ ตรงนี้ก็ จะจบคลิป ในตัวอำเภอนี่แหละฮะแต่ว่าขอจบตรง อะไรนะเขาเรียกร้านหรือว่าห้าง ไทยวัสดุ สาขาลำลูกกา นะครับ ถ้ายังไงก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับที่ให้การติดตามรับชม ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ถ้ายังไงก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยมาด้วยที่นี้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ